สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Raishinxi Channel นะครับ วันนี้กลับมาเปิดแพ็กกันอีกครั้งนะ เอออุตส่าห์ห้ามใจตัวเองนะว่ากิจ Aqua vs Inferno เนี่ยจะไม่จัดหนักแล้วนะฮะ แต่ขอสักหน่อยแล้วกันขอสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันตอนนี้ผมมี FC Point อยู่ สามพันห้าร้อย นะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะเปิดกันทั้งหมดนะครับ ก็คือจะมีตรง Best Seller ตรงนี้เป็น Welcome Pack Pro นะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วเดี๋ยวต่อ Welcome Pack Ultra สามร้อยสี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็จะไปเปิดแพ็คของอ่าทีม Inferno Collection ที่เป็น สี่ร้อย FC Point สอง อัน ทีม Aqua Collection สี่ร้อย สอง อัน แล้วก็อ่า Limited Bowden Pro C นะ ห้าร้อย ฝั่งนี้เลยข้างบนหัวผมเลย ห้าร้อย อันนี้ สอง แพ็ค แล้วก็ไปที่ Mega C หนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งพัน FC Point อีก หนึ่ง แพ็คนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเป็นยังไง ผลประกอบการเป็นยังไงบ้าง ให้ดูทีมก่อน ให้ดูทีมก่อนว่าตอนนี้ทีมผมก็ประมาณนี้ สิ่งที่ผมอยากเปลี่ยนก็คือผมจะเก็บฉากนะ อาจจะแลกเตโอ หรือฟันเดอร์ซาหรือจะคาฟูอะไรแบบนี้ เดี๋ยวรอดูอีกทีนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนกองหลัง เพราะว่ายังมีตัวที่ไม่อ่าร้อยเก้าอยู่ ผมพยายามเปลี่ยนตัวร้อยเก้าอยู่นั่นเอง โอเค ไป เริ่มกันเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ลุ้นๆกันหน่อย ลุ้นๆกันหน่อย ไปร้อยเจ็ดสิบเก้าก่อนเลยนะครับ ได้ FC Point ก่อนเนาะสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ค่อยลุ้นกันนะครับ โอเค อาร์เจนตินา อาร์ ดับเบิลยู เหอะขอร้อง <laughs> ไม่ค่อยโลภ ไม่ค่อยโลภ ไม่ค่อยโลภเท่าไหร่นะครับ ไปฮะ แพ็คแรก เปิด เปิดหัว เปิดหัว ยังไง เฮ้ย อาร์เจนตินามาจริง ซี บี ครับหมักเซย โอ้โห ไม่อาร์เจนตินา อาร์ ดับเบิลยู ร้อยห้า โอ้โห บาเลดี้ อ่ะ ก็ถือว่ายัง ร้อยห้า ตรง rate นะฮะ เออ ปลอบใจตัวเองป่ะ ปลอบใจตัวเองป่ะ แต่จริงๆ ตอนสัปดาห์แรกอะที่เข้ามาใหม่อะมันออกอาร์เจนตินาบ่อยมากเลยนะ แต่มันไม่ออกมาราโดน่าเว้ยตอนผมเปิดอะที่เปิด Daily Pack น่าเสียดายพอสมควรนะ โอเค เดี๋ยวไปต่อ สามสี่เก้า นะฮะ อาร์เจนตินาหรือเปล่า อาร์เจนตินาเดี๋ยวผมเพิ่งซื้อคานาวาโร่มานะ มึงอย่าออกซ้ำนะ มึงอย่าออกคานาวาโร่ซ้ำนะฮะ เพิ่งซื้อมานะครับ ขอมาราโดน่านะฮะ ขอร้อง มาราโดน่า อาร์เจนตินา อาร์เจนตินา อาร์ ดับเบิลยู อาร์เจนตินา อาร์ ดับเบิลยู ขอร้องแหละ อาร์เจนตินา อาร์ ดับเบิลยู ขอร้อง อาร์เจนตินา อาร์ ดับเบิลยู ขอร้องละ ขอร้องเลย ขอร้องเลย อาร์เจนตินา อาร์ ดับเบิลยู มาราโดน่า ช่วยมาจุติที please นะฮะ จะได้เปลี่ยนร้อยเก้าหนึ่งตัว ขอร้องละ โอ้โห บราซิล เอส ที เฮ้ย ไอคอน เฮ้ย <laughs> เปเล่ว่ะ เฮ้ย ออกร้อยเก้าจริงครับ โอ้โห โอ้แต่ไม่ใช่มาราโดน่าแค่นั้นเองนะแต่มันออกร้อยเก้าอะครับ เฮ้ยนานๆทีนะเอาจริงผมแทบจะไม่ค่อยออกตัวสุดเลยนะ เฮ้ยมาดีเว้ย <laughs> เอออย่างน้อยก็ดีอย่างน้อยก็ดีว่ะอย่างน้อยก็ดีว่ะ ไปเล่ฮะเอาเรื่องเอาเรื่องฮะ เฮ้ยวันนี้ happy ว่ะวันนี้ happy ว่ะเฮ้ยแพ็คที่สองก็เอาเลยว่ะ สุดยอดว่ะทุกคน ของจริง รับฟรีไปเลยฮะอันนี้มาสเคสองตัว เปเล่เปเล่ดีไหมเพื่อนๆเปเล่ดีไหม อันนี้คอมเมนต์กันได้นะฮะตอนนี้ผมใช้ อาร์ ไน อยู่นะแต่ผมเป็นคนที่อยากเปลี่ยนตำแหน่งที่ยังไม่ร้อยเก้ามากกว่า ลองแชร์กันได้นะประสบการณ์นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะเดี๋ยวไปที่แพ็คตัวของทีม Inferno ก่อนกันสำหรับทีม Inferno เนี่ยผมอยากอยากได้ฟานเดอร์ซาหรือเตโออะไรแบบนี้ฟานเดอร์ซาหรือเตโอนะฮะต้องเป็นฮอลแลนด์หรือไม่ก็เป็นฝรั่งเศสนะครับขอฟานเดอร์ซาไม่ก็เตโอนะฮะ มาฮะดวงจะยังดีหรือไม่นะครับ ไปดูกัน แรกๆไม่ใช่ตัวธรรมดา ลุยกันต่อลุยกันต่อ มา ฮอลแลนด์ฝรั่งเศสฮอลแลนด์ฝรั่งเศสฮอลแลนด์ฝรั่งเศสโอ้โหสเปน ซี บี แอตเลติกคลับไทยวิเวียนเหรอหรือไม่ใช่โอ้โห ใครวะเยอเล่เหรอร้อยหกก็ยังดี ถือว่าไม่ตรง rate อ่ะร้อยหกก็ยังดีถือว่าไม่ตรง rate แต่อีกแพ็คเนี่ยขอเถอะฮอลแลนด์ฝรั่งเศสนะฮะฮอลแลนด์ฝรั่งเศสนะทุกคนฮอลแลนด์ฝรั่งเศสครับขอร้องล่ะ เดี๋ยวมาดูกันมาดูกันเฮ้ยวันนี้ happy นะถือว่าวันนี้ร้อยเก้าออกแล้วมันมันเลยแบบ <laughs> ชื่นมื่นว่ะเฮ้ย เอาเรื่องแต่ขอออกอีกสักตัวจะเป็นอะไรไปนะฮะนานๆขอดวงดีกับเขาบ้างนะ ทีมอะไรเอ่ยธงชาติอะไรเอ่ยโอ้โหจบแล้ว <laughs> ธงชาตินี้จบเลยเซอร์เบียโตริโนโอ้โห จบกันเลยฮะอิลิกอิลิกร้อยห้าตรง rate เลยครับจบแล้วโอเคอันนี้ถือว่าร้อยหกมาตัวหนึ่งก็ก็ดีแหละก็ดีแหละไปที่ทีมอคอนะฮะมาราโดน่าคาฟู มาราโดน่าคาฟูนะฮะขอมาราโดน่าไม่ก็คาฟูนะฮะ ไม่ อ่าบราซิลก็ต้องเป็นอาร์เจนตินานะจัดไป บราซิลหรืออาร์เจนตินาต้องได้ลุ้นนะครับผมบอกเลย แรกๆไม่มีตัวนักเตะธรรมดาธรรมดามาลุยกันต่อไอ้ตรงอันนี้แหละฮะ บราซิลอาร์เจนบราซิลอาร์เจน ขอขอ สเปนครับ ซี เอ็ม มาดริดเหรอใครวะ ดานี่เซบายอสฮะร้อยห้าตรง rate ไอตัวนี้ออกบ่อยอยู่เหมือนผมเคยได้ละ แม่ เหลืออีกหนึ่งแพ็คนะฮะ คาฟูมาแล้วนะ <laughs> ขอร้องล่ะ ขอร้องล่ะขอร้องล่ะจริงๆขอหน่อยเหอะทุกคน อี เอ ออกร้อยเก้า สองตัวในคลิปเดียวมันจะเป็นอะไรวะ นานๆจะออกที ไปเลยผมไม่พูดท่านเพลง โอ้โหอิตาลี ซี เอ็ม ลาซิโอฮัมซิกเหรอ ไม่ใช่ดิไม่ใช่ฮัมซิกโลเวล่า ฮัมซิกไม่ได้อิตาลีลืมโทษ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 โหถือว่าตรง rate เลยว่ะ แพ็คแพ็คอคอตรง rate เลยว่ะร้อยห้าสองตัวเลยว่ะ จบกัน โอ้โหจบกันจบกัน โอเคไม่เป็นไรไปกันต่อที่ bundle โปรซีห้าร้อยนะฮะขอคาฟู ขอคาฟูฮะอันนี้ขอคาฟูนะฮะ คาฟูต้องมาบราซิลนะครับไป ต้องรุยกันหน่อยนะครับ bundle โปรซี โบะ มายังไง โอ้โหฮอลแลนด์ ซี เอ็ม เฟเยนูด ตรง rate ไหมเนี่ยตรง rate ชัวร์นั่นแหละทิมเบอร์ตรง rate จริงฮะ ขอขอที่เผลอที่เผลอ ที่เผลอที่เผลอ เอาแบบรวดเร็วกดรัวๆโอ้อิตาลี ซี บี โรม่า ใครวะ มันชินี่ฮะโอ้ตรง rate สองอันเลยฮะ โอ้โหพอออกร้อยเก้าแล้วแม่งเกลือเลยว่ะเปเล่ออกไวแม่งเกลือเลยทุกคน เดี๋ยวแพ็คสุดท้ายนะครับทุกคนแพ็คสุดท้ายกับเมกาซี ฮาฟูขอร้อง ร้อยเก้าปิดท้ายได้ไหมเพื่อนร้อยเก้าปิดท้ายได้ไหมเพื่อน บราซิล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  อาร์ บี บราซิล อาร์ บี โคตรโคตรแบบย้ำคิดย้ำทำ อี เอ เลยอะบราซิลนะฮะบราซิลนะฮะเออบราซิล อาร์ บี นะฮะทุกคน ไป โอ้โหอังกฤษ ซี เอ็ม เฮ้ยไอคอนว่ะ ใครอะ โอ้โหสโคร้อยแปด เฮ้ยก็ถือว่าได้อยู่นะ เอออาจจะไม่ใช้แต่ก็ไปแลกชาร์ดไง เฮ้ย โอ้โหเอ้ยแต่เด็กแมนยูด้วยว่ะน่าใช้ไหมเนี่ยแทนซีดานแต่แต่ไม่น่านะไม่น่าไม่น่าใช้แทนซีดานผมว่า โอ้โห พลังแฝงเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะพลังแฝงเยอะอยู่ อืม เฮ้ยถือว่าวันนี้วันนี้ได้อยู่นะทุกคนวันนี้ได้อยู่นะ เฮ้ยผมว่าผมได้ชาร์จแบบได้ได้ได้ชาร์จแบบจัดเต็มอยู่กันนะตอนนี้ชาร์จผมมี พันแปด โหแลกมาได้เพิ่มเท่าไหร่วันนี้อ่ะเดี๋ยวลองลองกดดูนะครับทุกคนผลประกอบการ การได้ฉาดวันนี้ หกร้อยแปดสิบ อืมก็อาจจะถึง สองพันห้าร้อย นะอาจจะไล่ได้สองตัวหรือเปล่านะเดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวลองดูอีกทีนะฮะเผลอๆเดี๋ยวรอช่วงท้ายแหละอาจจะยังไม่รีบมากนะครับตรงนี้โอเคก็ถือว่าผลประกอบการใช้ได้ครับทุกคนสำหรับวันนี้ยังไงก็ใครที่ชอบนะฮะฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะฮะใครที่ชอบมีคอมเมนต์กันด้วยนะคอมเมนต์กันด้วยคิดเห็นยังไงกับเปเล่และสโคก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะฮะตรงนี้ยินดีกับผมด้วยนะทุกคนนานๆผมจะ มีอะไรดีๆแบบนี้โผล่มา <laughs> นะครับโอ้โหเปเล่นะ แม่ร้อยเก้านะทุกคนยังไงก็วันนี้อย่าลืมครับฝากกันด้วยนะครับกดไลค์แล้วก็ Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ